สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมายอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ ครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปทบทวนความรู้ในเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ ว่าแต่เด็กๆคนเก่งของครูมายยังจำกันได้อยู่ไหมนะว่าแม่กนคือคำที่มีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ ว่าไงนะคะเด็กๆอ่าครูมายได้ยินเสียงเด็กๆตอบกลับมาว่าแม่กนก็คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ที่เด็กๆตอบมานะคะก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ยังไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะแม่กนไม่ได้มีแค่นอหนูเป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวค่ะแม่กนนะคะก็คือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะแต่ทั้งหมดนี้นะคะเวลาที่เราอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ และสำหรับทุกคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดเราจะเรียกว่าตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะ แต่เมื่อสักครู่นี้ครูมายบอกเด็กๆไปว่ามาตราแม่กนไม่ได้มีแค่นอหนูเป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะแต่ยังมีพยัญชนะอะไรอีกคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมียอหญิง นอเนนรอเรือลอลิงลอจุฬาคำที่มีพยัญชนะเหล่านี้เป็นตัวสะกดนะคะเราจะเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ สำหรับคำแม่กนที่มียอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุฬาเป็นตัวสะกดเด็กๆจะได้เรียนแบบละเอียดยิ่งขึ้นในระดับชั้นป สอง ค่ะ วันนี้ครูมายก็มีตัวอย่างคำแม่กนมาให้เด็กๆทุกคนได้ดูได้สังเกตแล้วก็ได้ฝึกอ่านกันด้วยค่ะให้เด็กๆทุกคนฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ คำนี้นะคะให้เด็กๆลองสังเกตที่รูปภาพนะคะแล้วลองทายกันดูนะคะว่าจากรูปภาพนี้เราจะได้เป็นคำว่าอะไรที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนคะ ใช่แล้วค่ะคำนี้คือคำว่านอนนอนสะกดว่า นออนอนอน เด็กๆลองสังเกตนะคะคำว่านอนมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะมีนอหนูเป็นตัวสะกดดังนั้นคำว่านอนจึงเป็นคำที่อยู่ในแม่กนและคำว่านอนนะคะก็เป็นคำที่สะกดตรงตามมาตราด้วยค่ะ คำว่านอนอ่านว่านอน ถัดไปนะคะ เด็กๆลองดูที่ภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเราจะได้เป็นคำว่าอะไรที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้เป็นคำว่าฟัน ฟัน สะกดว่า ฟออะนอฟัน เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าฟันก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ คำว่าฟัน อ่านว่าฟัน ถัดไปนะคะเด็กๆ คำนี้คำว่าบ้าน บ้าน สะกดว่า บออานอบานไม้โทบ้าน คำว่าบ้านนะคะ ก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ คำว่าบ้านจึงเป็นคำที่อยู่ในแม่กน แล้วก็เป็นคำที่สะกดตรงตามมาตราด้วยค่ะ คำว่าบ้าน อ่านว่าบ้าน ถัดไปค่ะเด็กๆ คำนี้เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ลองทายกันดูนะคะ เราจะได้เป็นคำว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้เป็นคำว่าหนอน หนอน สะกดว่า หอนออนอหนอน เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าหนอน มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าหนอน อ่านว่าหนอน คำต่อไปค่ะเด็กๆ คำว่าเทียน เด็กๆสะกดคำว่าเทียนได้ไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ เทียน สะกดว่า ทอเอียนอเทียน เด็กๆเห็นไหมคะ คำว่าเทียน มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าเทียนจึงเป็นคำที่อยู่ในแม่กนค่ะ คำว่าเทียน อ่านว่าเทียน คำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ เด็กๆอ่านได้ไหมคะ คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำนี้คือคำว่าจาน จาน สะกดว่า จออานอจาน ถัดไปค่ะ คำว่าช้อน ช้อน สะกดว่า ชออนอชอน ไม้โทช้อน คำว่าอ้วน อ้วน สะกดว่า ออวนอวน ไม้โทอ้วน ถัดไปคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำว่าเย็น เย็น สะกดว่า ยอเอะนอเย็น ถัดไปค่ะ คำนี้คือคำว่าเขียน เด็กๆสะกดคำว่าเขียนได้ไหมคะ เขียนสะกดว่า ขอเอียนอเขียน และคำนี้คำว่าปืน ปืนสะกดว่า ปออือนอปืน เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน แล้วก็ยังเป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราด้วยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างคำแม่กนที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันค่ะ ให้เด็กๆทุกคนฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายได้เลยนะคะ คำแรกนะคะคำว่าเหรียญ เหรียญอ่านว่าเหรียญ เด็กๆลองสังเกตนะคะคำว่าเหรียญมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ มียอหญิงเป็นตัวสะกด เวลาที่เราเขียนเราจะเขียนยอหญิงเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะคำว่ากุญแจ กุญแจ อ่านว่ากุญแจ คำว่ากุญแจนะคะ ก็มียอหญิงเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ เวลาเขียนจะเขียนยอหญิงเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะเด็กๆ แล้วทั้งสองคำนี้นะคะ ก็เป็นคำแม่กนที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราด้วยค่ะ ถัดไปนะคะคำว่าคูณ คูณ อ่านว่าคูณ คูณในที่นี้นะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ หมายถึงเครื่องหมายคูณค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับกากบาทเลยใช่ไหมคะ เครื่องหมายคูณนี้นะคะ เด็กๆจะได้พบเจอในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คำว่าคูณนะคะ เด็กๆลองสังเกตมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ มีนอนีนเป็นตัวสะกด เวลาเขียนจะเขียนนอนีนเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ถัดไปคำว่าอาหาร อาหารอ่านว่าอาหาร คำว่าอาหารนะคะ มีรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ เวลาเขียนเราจะเขียนรอเรือเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะคำว่าน้ำตาล น้ำตาล อ่านว่าน้ำตาล คำว่าน้ำตาลนะคะ มีลอลิงเป็นตัวสะกด เวลาเขียนเขียนลอลิงเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะ เด็กๆคำสุดท้ายคำว่าวาน วาน อ่านว่าวาน เด็กๆลองสังเกตนะคะคำว่าวานมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ มีลอจุฬาเป็นตัวสะกด เวลาเขียนเราจะเขียนลอจุฬาเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ และวันนี้เด็กๆทุกคนจะได้ทบทวนความรู้ในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กนผ่านการทำกิจกรรมที่ครูมายได้เตรียมมาด้วยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ครูมายจะให้เด็กๆทุกคนช่วยกันเลือกคัพเค้กค่ะ ซึ่งคัพเค้กที่เด็กๆจะเลือกนะคะ จะต้องเป็นคัพเค้กที่มีคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนเท่านั้นค่ะ เด็กๆพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มีคัพเค้กอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะเด็กๆ แต่จะมีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นที่เป็นคำที่อยู่ในแม่กน ชิ้นแรกนะคะคำว่าสิบ สิบสะกดว่า สออิบอสิบ ถัดไปคำว่ามด มด สะกดว่า มอโอดอมด และชิ้นสุดท้ายคำว่าร้อน ร้อน สะกดว่า รออนอรอนไม้โทร้อน เอว่าแต่คัพเค้กชิ้นไหนกันนะที่มีคำแม่กน ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คัพเค้กชิ้นที่สามคำว่าร้อน ร้อน สะกดว่า รออนอรอนไม้โทร้อน เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆนำไปวางที่กล่องได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ มีคัพเค้กอยู่ สาม ชิ้นเช่นเคยค่ะ ให้เด็กๆเลือกเฉพาะคัพเค้กที่มีคำแม่กนเท่านั้นนะคะ ชิ้นแรกคำว่านก นกสะกดว่า นอโอกอนก ถัดไปคำว่าฝน ฝน สะกดว่า ฝอโอนอฝน และคำสุดท้ายคำว่าลม ลม สะกดว่า ลอโอมอลม ชิ้นไหนที่มีคำแม่กนคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ชิ้นที่สองนั่นเอง ชิ้นที่สองคือคำว่าฝน ฝน สะกดว่า ฝอโอนอฝน อ่า เด็กๆนำไปวางไว้ที่กล่องได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูมายต้องการคัพเค้กอีกเพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น เด็กๆลองสังเกตนะคะ สามชิ้นนี้มีชิ้นไหนที่เป็นคำแม่กนคะ ชิ้นแรกคำว่าจับมือ จับมือสะกดว่า จออะบอจับ มออือมือ จับมือ ถัดไปคำว่ารีดผ้า รีดผ้าสะกดว่า รออีดอรีด ผออาผาไม้โทผ้า รีดผ้า ถัดไปนะคะคำว่าบันได บันไดสะกดว่า บออะนอบัน ดอไอได บันได เอว่าแต่คัพเค้กชิ้นสุดท้ายของเราจะเป็นคัพเค้กชิ้นไหนกันนาที่มีคำแม่กน อะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ คัพเค้กชิ้นที่สามคำว่าบันได บันไดสะกดว่า บออะนอบัน ดอไอได บันได เด็กๆนำไปวางไว้ในกล่องได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้คัพเค้กที่มีคำแม่กนมาด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะว่าแต่ละชิ้นจะมีคำว่าอะไรบ้าง ชิ้นแรกนะคะคำว่าร้อน ร้อนสะกดว่า รออนอรอนไม้โทร้อน ถัดไปค่ะคำว่าฝน ฝนสะกดว่า ฝอโอนอฝน และชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่สามคำว่าบันได บันไดสะกดว่า บออะนอบัน ดอไอได บันได เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกคัพเค้กที่มีคำแม่กนได้ถูกต้องทั้งหมดเลยหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะสามารถสรุปได้ว่าแม่กนคือคำที่มีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ แม่กนคือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด แต่เวลาที่เราอ่านนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ และสำหรับคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เราจะเรียกว่าคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรา แต่ถ้าคำที่มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เราจะเรียกว่าคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดที่ครูมายเตรียมมาให้เด็กๆได้ฝึกทำในวันนี้ ให้เด็กๆทำลงในสมุดภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคจากคำมาตราแม่กนกันค่ะ ครูมายนะคะมีคำมาให้เด็กๆด้วยกันทั้งหมดสามคำค่ะ คำแรกนะคะคำว่าฟัน ฟัน สะกดว่า ฟออะนอฟัน คำที่สองคำว่าฝน ฝน สะกดว่า ฝอโอนอฝน และคำสุดท้ายนะคะคำที่สามคำว่าเย็น เย็น สะกดว่า ยอเอะนอเย็น ให้เด็กๆนะคะ แต่งประโยคจากคำที่ครูมายกำหนดให้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาที่แต่งประโยคจะต้องแต่งประโยคให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปงานของเด็กๆ ส่งเข้ามาที่ Google Classroom ห้องเรียนของตนเองได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องมาตราตัวสะกดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านหนังสือกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้อ่านหนังสือได้คล่องขึ้นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูมายก็มีบทเรียนมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้ครั้งต่อไปครูมายจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ